ครับไปดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของสำนักงานเขตกันบ้างนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้แต่ละเขตนั้นมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างครับ ไปเริ่มต้นกันที่สำนักงานเขตหลักสี่ครับได้มีการตรวจสอบระบบระบายอากาศในสถานที่ปิดป้องกันโควิด-19 โดยนายสมบัติกนกทิพย์วรรณผู้อำนวยการเขตหลักสี่มอบหมายให้นางปิติพูลวิมลกิตติพงศ์หัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข 53 กองควบคุมโรคติดต่อและสำนักงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำนักอนามัย ร่วมตรวจสอบการระบายอากาศ และเก็บตัวอย่างพื้นผิวสัมผัสร่วมกันภายในสถานประกอบการในพื้นที่เขตนะครับเพื่อทดสอบการไหลเวียนของอากาศและการปรับปรุงให้มีความเหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการกระจายเชื้อโควิด-19 ในสถานที่ปิดที่ใช้เครื่องปรับอากาศ เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาด และเพื่อเป็นการ รักษาสุขภาพอนามัยที่ดีของผู้ที่ทำงานตลอดจนผู้ใช้อาคารร่วมกันนะครับทางนี้ เจ้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะก็ได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่เขตมีนบุรีทั่วทั้งพื้นที่โดยผลัดเปลี่ยนการคอยดูแลพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำความสะอาดและความเรียบร้อยความสวยงามของเขตมีนบุรีนะครับ